สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ พบกับครูตุ้ยครูปานะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ออกนอกสถานที่เช่นเคยเห็นวิวสวยๆแล้วเนี่ย มีกำลังใจในการสอนพลังมาแล้วค่ะ
ชื้นชื้นใจชื้นนะครับ
อ่า
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Four Seasons
ถูกต้องมาอ่าสอนเกี่ยวกับการโพสท่ารู้มุมรู้องศานั่นเองค่ะ สร้างภาพจดจำที่ดีค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ
อืม
ไปชมบรรยากาศกันเลย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เราเนี่ยจะใกล้ชิดทุกท่านเพื่ออยากให้ทุกท่านเนี่ยดูดีให้มากที่สุด
เราจะทำอย่างไรให้ภาพนั้นเป็นภาพที่มีพลัง
อ่า
มีการเคลื่อนไหวอยู่ในภาพและมีเรื่องราวดีๆ ที่จำไว้ ใครพบเห็นก็สามารถต่อยอดได้อย่างมากมาย
ถูกต้อง
จะเป็นการสร้างรายได้
ค่ะ
สร้างภาพลักษณ์ที่ดี หรือเป็นการจดจำภาพแห่งความทรงจำที่ดี สร้างความน่าเชื่อถือได้ว่าคนนี้ทำมาขนาดนี้ถึงประสบความสำเร็จ เรื่องของดึงดูดความสำเร็จเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันบุคลิกภาพที่ดีมันจำเป็นกับยุค New Normal ในยุคนี้มากๆเลย
อ่าขอตัวแทนได้ไหมคะคุณพี่สุดหล่อทำไมเราถึงต้องมีบุคลิกภาพที่ดีด้วยคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เป้ครับ
คุณเป้เพราะอะไรคะ
ให้ดูน่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถืออ่ะปรบมือค่ะคุณพี่ไพพันธ์ทำไมเราถึงต้องมีบุคลิกภาพที่ดีคะ
จะได้ตัวเองดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า
ที่สำคัญถ้าโดยเฉพาะการค้าขายวิจัยในเชิงจิตวิทยานะครับเขาบอกว่าคนเรามักจะตัดสินใจคนเราเจ็ดวินาทีแรก
ค่ะ ค่ะ
บุคลิกที่ดีลูกค้าจะได้แบบอยากคุยกับเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเบื่อ
อืม
เนี่ยครับสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล กล้ามเนื้อเป็นอย่างไรโครงสร้างของกระดูกร่างกายของเราเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
สิ่งจำเป็นเราไม่สามารถเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครได้นะครับเราต้องเป็นตัวเราครับ
อย่างน้อยๆนะคะก็จะสร้างความสุขความมั่นใจให้กับตัวเราค่ะว่าขอถ่ายรูปเลยค่ะได้ค่ะยืนหนึ่งภาพเสร็จและภาพภาพนั้นจะสมบูรณ์แบบมากๆค่ะ
แบบนี้ได้ไหมถ้ามีคนขอถ่ายรูปเอ้ยเอ้ย
ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวเขินเขินเขิน
คนที่อยากถ่ายด้วยก็รู้สึกแล้วค่ะว่าเอ๊ะทำไมแค่ถ่ายรูป
เขารังเกียจหรอเห็นไหม
อ่า
ดังนั้นการที่เรามีกิจกรรมที่ดีแบบนี้ครับเปรียบเสมือนการที่เรามี
ค่ะ
connection ที่ดีเข้าถึงง่าย
อืม บางคนก็ถ่ายเฉพาะวิวไม่เคยถ่ายตัวเองเลยก็มีเนาะบางทีก็นึกไม่ออกว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่
อ่าเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจำชื่อจำที่หน้าตา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทุกท่านจะโพส step เป็นอย่างไรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชูขึ้นครับพร้อมโอ้โหคอนเสิร์ตโบกนิดนึง
โบกมือห้าครั้ หันขวา
โอ้โห
สี่สิบห้า องศา
และหันซ้าย
หันซ้าย สี่สิบห้า องศา
มีท่านไหนอยากปรึกษาบ้างครับเดี๋ยวเดินไปให้ได้ครับช่วยดูได้โอเคครับเปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
ขวา ชอบฝั่งไหนคะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกันณขณะที่เราถ่ายภาพตลอดกับเพื่อนๆเราชอบมุมไหนอาจจะเป็นมุมนั้นก็ได้ตาไหมคะที่แบบ
อันนี้หน้าตรงนะครับโอเค ด้านข้าง อีกนิดนึง อ้าวสวยขึ้นเลย
ปิดแค่แมสปิดแมสอยู่แค่ตาฝั่งนี้ดูอ่อนวัยกว่าฝั่งนี้ไหม
สวยขึ้นเลยเห็นไหม ใช่ครับแล้วกลับหน้านิดนึงกลับหน้านิดนึงกลับไปข้างตรงกลางนิด
อ่า ได้ยังคะ เยี่ยม
อ่ะแล้วก็เอียงข้างนิดนึง
ข้างนี้
ได้เลยครับใช่ครับ
ไปเยอะฝั่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ คุณตามีเสน่ห์มากเลยนะคะ
เลยครับ ตืดๆนะครับลองฝึกนะครับเดี๋ยวจะชินขึ้น
เมื่อก่อนเป็นคนหน้าหยิ่งมากค่ะแต่ฝึกการยิ้มจนยิ้มได้แบบนี้ไปไหนมีแต่คนชมว่ายิ้มสวยจัง
มุมเสยมุมบนตัวจะเตี้ย
ขาสั้นด้วย
ตัวตันเลยทันทีนะครับแล้วเราจะเห็นพื้นมากหน่อย
ใช่แล้ว
น่ารักมากเลยทุกท่านเต็มที่มากเลย
ชอบ
คุณแม่ถ่ายดีมากอันนี้เป็นมุมกว้างนะครับจริงๆแล้ว
โอ้ ชอบอันไหนคะเขาชอบ
คนจะต้องอยู่ประมาณนี้จะจะหล่อสายตาเนี่ยครับเลนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้
ใช่แต่สามารถ
แล้วก็กดหน้านิดนึง
ปึ๊บแค่นี้พอ
อุ้ยดูดีเลยถ่ายได้เลยครับ
มุมต่ำและแค่นี้พอนะคะด้านบนจะเยอะไป
คราวนี้ หายใจด้วย ตืดๆเยี่ยมครับ
มีไหมคะหลังห้อง
อุ้ยในนี้ไม่มีใครหลังค่อมเลยใช่ป่ะ
ว้าวเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยถือว่าเป็นเสียงที่ดีร่างกายดีอัตโนมัติเลยขอยื่นขอยื่นไปด้านหน้าโทษนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ เห็นไหมคะใบหูไหล่
หู ไหล่ศอก สะโพก
สะโพกใบหูการโน้มไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ
ดังนั้นเราควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนท่านั่ง รวมแม้กระทั่งการนอนหมอนสูง
ชิดแต่ทุกอย่างยังตรงอยู่
ใช่เกี่ยว
ถูกต้องเราทำได้ขาปกติแต่ถ้าเราให้มีช่องว่างตรงนี้จะฝึกขาโก่งปกตินะคะ
ใช่ถูกต้องครับ นี่เป็นต้น โทษนะครับเป็นขาโก่งยกมือ เยี่ยมมากที่ยอมรับให้อยู่ center เอาไว้นะครับอ่ะทุกท่านลุกขึ้นครับสี่สิบห้าขาชิดได้เลยครับอยากให้ลองใช้มุมให้เป็นนะครับหลังจากนั้น
ต้อง
ขยับไปอีกสี่สิบห้าองศาเป็นด้านข้างด้านด้านขวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไว้ด้านหลังเห็นไหมคะกึ่งกลางระหว่างขาด้านหน้าบางคนอยู่แบบนี้
น้องขยับ
ขาจะเป็นแบบนี้ทันที
อืม
ขาจะแบบออกแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่ในการถ่ายภาพต้องเก็บเข้าไปด้านใน
ได้คุณแม่เอาขานั้นไว้ด้านหลังครับ ยินดีครับแบบนี้เลยใช่
จะเห็นแค่ขาด้านหน้าเยอะกว่า
ขอบคุณนะครับก่อนขอบคุณก่อน
นะคะ กลับมาที่ center ค่ะ
เยี่ยมมาก
และขาขวาค่ะไว้ด้านหลัง เรียกว่าท่ายืนบ่ายสองโมง
นับพร้อมกันใหม่หนึ่งสองสามไป
เยี่ยม
อยากให้ทุกคนนับด้วยนะครับสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
หายใจด้วยนะจ๊ะ
แปด
เยี่ยมมากนั่งลง
สอง สาม สี่ เยี่
เอาหมดอ่ะ
ยมสอง
นับ
สาม
ไป
สี่
ไป
ห้า
ไป
หก
ไป
เจ็ด
แล้วไง
แปดว้าวหนึ่ง
เยี่ยม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง
ไป
สามสี่ ห้า หก
เข่า
เจ็ด
ชิด
แปด
เยี่ยมมา นับ
สาม
ค้าง
สี่
พลิก
ห้า
ค้าง
หก เจ็ด
ชิด
แปด
เยี่ยมมาก
เยี่ยมหนึ่ง
นับ
สอง
นับ
สามสี่
พลิก
ห้า
ไป
หก เจ็ดและกับแปด
ชิด เยี่ยมคือนะปรบมือ
เยี่ ยม สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
ง่ายไหมสอง สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด แปดขา
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปดไป
หนึ่ง สองช้าช้าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในวันนี้ครูตุ้ยครูปลาก็ฝากนะครับทุกคนติดตามครูตุ้ยครูปลาทุกช่องทางเลย
ใช่ค่ะ
โดยใช้คำว่า แฮชแท็ก
จริตครูตุ้ยครูปลา
จริตครูตุ้ยครูปลาครับ
ทุกแพลตฟอร์มขึ้นหน้าครูตุ้ยครูปลาหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ YouTube TikTok ไอ จี ขึ้นหมดเลยฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้านึกถึงบุคลิกภาพการพัฒนา
ใช่แล้วค่ะ
mindset
ค่ะ
พลังจิตวิทยาเชิงบวกนะครับให้นึกถึงจริตครูตุ้ยครูปลานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
ใช่แล้วค่ะทุกคนเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าตื่นรู้รับฟังที่แบบอยากจะสร้างตัวตนขึ้นมาแบบสุดๆไปเลยนะคะคุณตุ้ยอืม
ใช่วันนี้นะครับเราสองคนก็ประทับใจมากๆเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่นึกถึงบุคลิกภาพนึกถึงเราสองคนนะครับ
ค่ะ ใช่ หวังว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านจะนำไปใช้แล้วก็แฟนๆทาง YouTube ด้วยเนาะนำไปใช้หนึ่งท่าก็ยังดี
ใช่ ยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากจะพัฒนาบุคลิกภาพในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าทุกสายงานอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินดาราหรือบุคคลทั่วไปก็สามารถติดต่อที่ชับชาร์ปสตูดิโอ by จริตครูตุ้ยครูปลาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแฮชแท็กจริตครูตุ้ยครูปลาขึ้นทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ Subscribe กระดิ่งเป้งๆในช่อง YouTube จริตครูตุ้ยครูปลาด้วยนะครับไปแล้ว
เป็ งๆติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ